เรามาเปิดปีใหม่ด้วยชาใต้ที่จริงใจกันดีกว่า โดยเขาจะใช้ชาทั้งหมด 3 ประเทศเลยนะ ก็จะมีชาไทยของชาตรามือ แล้วก็ชาแดงอินโด และสุดท้ายเป็นชามาเลค่ะ ชื่อว่า Rough Rider ไหมนะ แต่ก็เห็นภาษาไทยจะเรียกว่าชาตราหมาปืน ที่เรา research มาเนี่ยคนใต้ใช้ตัวเนี้ย blend เยอะมาก เราก็จะใช้ด้วย อัตราส่วนที่ใช้ก็จะเป็น 1 ต่อ 1 ต่อ 1 นะคะ แต่เดี๋ยวขึ้นสูตรไว้ให้อีกที คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นไปต้มน้ำให้เดือดนะคะ ปิดไฟรอให้น้ำนิ่ง ถึงค่อยเทผงชาที่เรา blend แล้วลงไปคนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาอบไว้ประมาณ 6 นาที พอครบเวลาเทใส่ผ้าขาวบางบีบคั้นออกมานะคะ เราก็จะได้เบสชาใต้ไว้ชงต่อ ในขณะที่ยังร้อนเนี่ยใส่นมผงแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปคนให้เข้ากันดี ให้ดูสีสันซะก่อนนี่ยังผสมไม่เสร็จนะ ต่อไปก็ใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ เพิ่มความมันนัว ก่อนหน้านี้เราใส่น้ำตาลลงไปใช่ไหมเราเพิ่มนมข้นหวานลงไปด้วย ตัดเกลืออีกเล็กน้อยนะ เพิ่มความกลมกล่อมคนผสมให้เข้ากันชิมรสปรับได้ตามใจชอบเลยนะ และขั้นตอนนี้นะคะ ของชาใต้ต้องชักไปชักมาสักประมาณ 4-5 รอบ การเทไปมาเนี่ยจะช่วยอัดอากาศนะคะทำให้ชาของเราหอมขึ้น ที่เหลือก็แค่เติมน้ำแข็งเทใส่แก้วนะคะ ใครมีน้ำแข็งทุบนี่คือโคตรเลิศแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับชาใต้ คือไม่แปลกใจเลยทำไมคนใต้แบบตื่นมาซื้อกันตอนเช้าหรือกินกันทั้งวันอ่ะคือมันตื่นมากพอๆกับกาแฟ